สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะรีบมาทำคลิปก่อนนะฮะกิจกรรมจะมีวันพรุ่งนี้แล้วนะกิจกรรมสเต็ปร้อนแรง นะฮะปล่อยตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกิจกรรมสเต็ปร้อนแรงจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนเวลา 10 โมงนะฮะจนถึงวันอังคารที่ 25 นะฮะไม่กี่วันเองนะ แล้วก็จะหมดในวันที่ 25 2 ทุ่มนะครับโบนัสมีอะไรบ้างนะฮะโบนัสนะครับเราจะได้ลูกอมจากการฟักไข่2เท่า ระยะฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะทางฟักไข่ลดลง1ใน 4สำหรับไข่3ฟองแรกนะครับ ที่ฟักระหว่างกิจกรรมโดยใช้ widget ไข่ของโปเกมอนโก widget ไข่ของโปเกมอนโกเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยว มาดูกันนะครับ widget ไข่ของโปเกมอนโกก็คือ การวาง widget นะครับ ทั้ง Android และก็ iPhone นะฮะลองหาดูมีวิธีการในแต่ละเขาเรียกอะไรแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะฮะ ของ Android บางอันก็คือ อะไรอ่ะหนีบนะนิ้ว2นิ้วเข้ามาในหน้าจอที่เป็นหน้าจอ วางไอคอนนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม widget มาให้ส่วน iPhone ผมไม่แน่ใจนะฮะทำยังไงก็วาง widget ฟักไข่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็แต่มันก็แค่3ฟองแรกนะ ก็ลองเอาไปวางดูครับ โอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้เผชิญหน้า และพบ กับการฟักไข่มักแม็ก สีแตกต่างและซิลิโกะนะฮะหรือลิลิโอสีแตกต่างนะฮะก็คือสลักมากับลิลิโอ นะฮะจะมีโอกาสนะครับ ฟักออกมาเป็น shiny ได้มากขึ้นนะครับแต่มากขึ้นก็ไม่รู้ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เมลาว่านะครับจะฟักออกจากไข่5 2กิโล5กิโลและ10กิโลนะฮะถ้าโชคดีนะครับ เอามาดูกันบ้างไข่2กิโลที่หมุนได้ในกิจกรรมนะครับเราจะเจอตัวอะไรบ้าง นะฮะต้องหมุนในกิจกรรมนะครับ ไข่เก่าเขาไม่นับนะต้องหมุน วันพรุ่งนี้ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ ใส่2กิโลคุณก็จะมีโอกาสได้กาดี้มักแม็กเดวิลแล้วก็บูบี้นะฮะ แล้วก็ได้เมลาวานะครับต้องเป็นไข่ของวันพรุ่งนี้ 10 โมงนะฮะ ไข่5กิโลครับ5กิโลก็จะมีกาดี้นะครับดารุมะกะฮิโตโมชินะครับแล้วก็ เมลาวาแล้วก็ชิชิโกะนะครับ ก็ไอ ลิลิโอแหละนะครับดารุมะกะร่าง2 PVP ได้นะตัวจี๊ดนะฮะคือไม่ได้ perfect แต่ว่าจี๊ดนะฮะไม่รู้จะบอกยังไงดีนะฮะ ฮิโตโมชินะฮะร่าง3ใช้ PVP พอได้ครับผม ชิชิโกะหรือลิลิโอร่างแรกลงหลีก500ได้นะฮะร่าง2ตัวเมียลงหลีก 1,500 ได้นะครับส่วนตัวบนก็ เนี่ยฮะมักแม็กเนี่ยร่าง2ใช้ PVP ได้นะฮะเดวิลก็ร่าง2ใช้ PVP ได้อยู่นะครับ PVP ได้อยู่ นะฮะแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งรู้สึกนะฮะ หรือผมลงผิดวะนะฮะก๊อปปี้มาแน่เลย นะว่าไปร่าง2ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกจะมีร่างเมกาใช่ไหมร่างเมกาเขานะครับ ไข่10กิโลโอ้โหนี่ไข่หนักไข่หน่วงนะฮะไข่10กิโลก็จะมีเมลาวาคา บาคุกาเมสนะร่างนี้ PVP ได้อยู่แล้วก็คาโบนะครับ คาโบนะ เนี่ยตัวนี้ผมยังไม่มีเลยอะนะฮะ พรุ่งนี้ก็เริ่มหมุนหาไข่ได้ตอน10 โมงวันนี้ก็ล้างไข่หาพื้นที่ว่างไว้แล้วกันนะฮะใครแบบพื้นที่ว่างไม่มีล้างไข่นี่ไม่ได้หมายความว่าไข่สกปรกนะครับก็คือล้างพื้นที่เพื่อหมุนไข่อยู่ในวันพรุ่งนี้นะฮะคุณก็อาจจะฟักวันนี้ไปให้หมดเลยก็ได้ นะฮะแล้วรอไปแตกวันพรุ่งนี้แล้วก็หมุนนะฮะก็ว่าไปนะแล้วแต่วิธีการของแต่ละคน แล้วก็งานวิจัยภาคสนาม งานวิจัยภาคสนามนะครับโอ้โหอันนี้ quest จากเสาเฮ้ยได้คาโบด้วยเหรอ อันนี้ผมลงผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง โปเกมอน ก็จะมีได้สลักมาชิชิโกะนะฮะคาโบนะผมยังไม่ได้เลยฮะแล้วก็บาคุกาเมสนะครับเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงบางทีผมอาจจะลงผิดด้วยความมึนเบอร์นะ ขอดูก่อนข่าวมันเขียนไว้นานแล้วด้วยนะครับ ดูแป๊บหนึ่งดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับโหถ้าได้นี่ผมวิ่งหา quest นี้อย่างเดียวเลยอะนะฮะ จุด field research task อ๋อไม่ได้ว่ะ นี่ผมน่าจะลงผิดครับคาโบผมน่าจะลงผิดนะ ขออภัยอันนี้ ไม่มีนี่ไม่มีนะครับไม่มีนะ ขออภัยนะฮะผมน่าจะลงผิดครับ มันมีสลักมาลิลิโอแล้วก็ไอ้บาคุกาเมสนะครับผมลงผิดเดี๋ยวผมไปแก้ในเว็บผมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าไป นะฮะจึ๊บ ผมปิดอันนี้ก็ปึ๊บ แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลางานวิจัยแบบจำกัดเวลาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะผมจะมาบอกอีกทีว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็มีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้าร่วมนะฮะพรุ่งนี้ก็คงได้รู้กัน นะฮะก็ รอบนี้ก็เก็บเนี่ยฮะสลักมาชิชิโกะแล้วก็บักคุกาเมสนะคาโบไม่มีนะไม่มีมีแต่ในไข่นะครับ ก็ขยันฟักไข่เอาละกันนะครับสำหรับรอบนี้ นะฮะ ก็ฟักไข่หาคาโบ นะ เมลาว่าใครยังไม่มีนะประมาณนั้นนะคาโบอยู่ในไข่10 โลนะตัวนี้ผมก็ยังฟักไม่เจอเลยอะนะครับฟักยากฟักเย็นเหลือเกินนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับหาตัวไหนก็ผมเขียนไว้หมดแล้วนะครับนี่นะฮะก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่า quest มันมีอะไรบ้างแล้วต้องทำอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าแจ้งแถลงไขนะครับผมนะก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะกดไลค์นะฮะคลิป นะฮะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะฮะ ง่ายๆใครอยากซื้อของไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะฮะใน description ของทุกคลิปนะฮะจะมีลิงก์นะฮะกดก่อนไปซื้อ นะฮะทางเราก็จะได้ คอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะฮะมาพยุงช่องนะฮะเพราะว่า ค่าไฟ 2,700 นะครับค่าทำคลิป5 บาท <laughs> เหี้ยช่องอื่นเขาอยู่กันได้ไงวะ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะก็จะมาบอก quest ของกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับถ้ารักกันมากๆก็ช่วยแชร์ไปช่องอื่นๆห้องอื่นๆด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ